โอ้แม่ มะขาม ฝักดอก
แม่ร้องเพราะจริงไอ้ชิงหมาเกิด
เฮ้ยเสียงใครวะ
ร้องเลยนะคะคุณพระ
ร้องเลยร้องเลย
สุดยอดเลยว่า
โอ้แม่มะขาม ฝักดอก
ปะโถเอ้ยเนิน ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมล่ะคะคุณพระ
ไปเอาจากไหนมาเนี่ยคุณพระสอนทำไมไม่ฟัง
แล้ว
คนเราเนี่ยนะการฝึกร้องลิเกครั้งแรกเนี่ยมันจะดีได้ยังไงเล่า
เออ
มันร้องดีอย่างนี้คนสอนจะทำยังไงแล้วเนิน
ร้องอย่างนี้ไม่ได้
มันร้องไม่ได้มันต้องเริ่มจากไม่ดีไปก่อน
อ๋อได้เจ้าค่ะ
เริ่มไหม
เจ้าค่ะอ๋ออะไรนะเจ้าค่ะคุณพระ
โอ้แม่มะขามฝักดก
ได้เจ้าค่ะ โอ้แม่นะคะฝากหนู
โอ้โห
แม่
อย่างนี้แหละเนิน
ร้องเป็นอีแอนลูกไอ้นะเลย
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละคุณพระสอนเต็มที่
อย่างนี้ใช่ไหมคุณพระ
บ้านอยู่ นคร นายก
บ้านอยู่นครนาย
โอ้โห อุปะอุปะ
ก
แม่ร้องเหมือนยายเนาเลยว่ะไอ้เหี้ย
เราไหนมันวะเนี่ย กำลังดีเลยเขาลือกันว่าแสนหวาน
ต้องลงต่ำใช่ไหมเจ้าคะ
ลงต่ำเลยขึ้น หวาน
ได้เจ้าค่ะ เขาลือกันว่า แสนหวา
โอ้โห
น
สุดยอด
ยอด สุดยอดเลยชิงหมา
ใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าห
เกิด
คุณพระ
ากได้ ชิมสักคอ คงหวาน ติดคอ ไปนาน
แม่ลูกคอ
ตรงคอเนี่ยมันต้องคอไปนานด้วยนะ
ได้เจ้าค่ะ
คอ
ถ้าได้ชิมสักข้อ คงหวานติดคอ
แม่
ไปนาน
โอ้โหเนินร้องดีอย่างนี้ถ้าอยากร้องเก่งคุณพระห้องคุณพระมีคาราโอเกะไปไปไปเดี๋ยวคุณพระสอน
มีคาราโอเกะเหรอเจ้าค่ะคุณพระ
ไปร้องเต็มที่เลยที่ห้องคุณพระ
ได้เจ้าค่ะ
มีเพลงมากมายเลยเนิน อย่าเศร้า เลยนะ การด่าน้องเรื่อง ลูกในท้องเจ้านี้ พี่จะไม่นาย หายนี้พี่จะไม่นายหายนี้ จะรักเป็นคู่ชีวิต แน่นอน ไม่แรงไม่นายทำไปเพราะสนุก แต่จะรับเป็นลูก รับรอง เนอะ โอ้ย เนิ่น
เจ้าค่ะคุณพระ
ณตอนนี้ มีเนิ่นกับคุณพระรู้เพียงสองคน ทุกสิ่งทุกอย่างเนิ่นไม่ต้องกลัว คุณพระสุรสงคราม เอา ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นประกัน ว่าคุณพระสุรสงครามจะไม่ทอดทิ้งเนิ่น
จริงนะเจ้าค่ะคุณพระ
แต่เนิ่น เนิ่นต้องให้คำมั่นสัญญา เนิ่นต้องให้สัจจะได้วาจาต่อคุณพระสุรสงคราม ได้หรือเปล่าเนิ่น
ได้เจ้าค่ะคุณพระ
ถ้าในเมื่อเนิ่น มั่นใจในตัวของคุณพระสุรสงครามแล้วเราก็ สาบานได้ไหมเนิ่น
คุณพระ
สาบานเพื่อความมั่นใจระหว่างเราสองคนไง
ถึงขั้นกับต้องสาบานเลยเหรอคะคุณพระ
ได้หรือเปล่าเนิ่น เพื่อความสบายใจของคุณพระสุรสงครามแล้วก็เนิ่นไง
งั้นก็ได้เจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้ ถ้าในเมื่อเนิ่น มั่นใจที่จะสาบานพูดตามคุณพระนะเนิ่น
เจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
นับตั้งแต่ต่อจากนี้
นับตั้งแต่ต่อจากนี้
เนิ่น
เนิ่น
จะให้คำมั่นสัญญา
จะให้คำมั่นสัญญา
ต่อหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เรื่องระหว่างคุณพระสุรสงคราม
เรื่องระหว่างคุณพระสุรสงคราม
จะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาด
จะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาด
ถ้าหากมีคนรู้ถึงหูที่สาม
ถ้าหากมีคนรู้ถึงหูที่สาม
ขอให้เนิ่น
ขอให้เนิ่น
กับลูก
กับลูก
พูดสิเนิ่น ขอให้เนิ่นกับลูก
ขอให้เนิ่นกับลูก
มีอันเป็นไป
คุณพระ
เนิ่น พูดสิเนิ่น พูดมีอันเป็นไปเนิ่น
มีอันเป็นไป
ลองดูสิครับแรงสาบานจะเป็นจริงหรือไม่ อะไรจะเกิดขึ้นจากในท้องเรื่อง
เนิ่น ขาดเหลืออะไร
น้ำตาแม่
ให้ไอ้ห้าไปบอกคุณพระจัดหาให้ทุกอย่างเข้าพักเถอะเนิ่น
เดี๋ยวอีก